ถึงเวลาแล้วขอเปิดใจและเชื่อพระเยซู สวัสดีครับผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeนะครับกำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐเพื่อพวกปัญญาชนไทย หัวข้อพระวจนะของวันนี้คือขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้าข้อจดจำนั้นแมทธิวบทที่26ข้อที่39แล้วทรงดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่งก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่าโอ้พระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่ยังไงก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์พระวจนะของวันนี้นั้นคือเรื่องเกี่ยวกับคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ที่สวนเกเสมานีหลังจากพระเยซูตั้งพิธีมหาสนิทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พระเยซูกับพวกสาวกไปที่ สวนเกเสมานี เพื่ออธิษฐานซึ่งสถานที่นี้เป็น พระเยซูกับพวกสาวกมาถึง กรุงเยรูซาเล็มพำนักทางคืนนะครับพระเยซู ไม่มีทางที่จะไปพัก โรงแรม5ดาวยังไงก็ตามพระเยซูเสด็จมา สวนเกเสมานีก็เพื่อ อธิษฐานถ้าอย่างนั้นในครั้งนี้พระเยซูอธิษฐานด้วยหัวข้ออธิษฐานใดนะครับ เราจะอ่านข้อจดจำของวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทรงดำเนินไปอีกหน่วยหนึ่ง ก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่า โอ้พระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตาม พระทัยของพระองค์ในที่นี้ปรารถนาของข้าพระองค์คืออะไรและพระทัยของพระเจ้าคืออะไรนะครับพระเยซูทรงเป็นมนุษย์ที่แท้จริงที่ใส่ร่างกายเหมือนเราและ ในเวลาเดียวกันพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า เนื่องจากพระเยซูทรงเป็นมนุษย์ พระเยซูยังอายุ30เศษๆนะครับก็ไม่มีใครอยากจะตายในเวลานั้นใช่ไหมครับ แต่พระเยซูทรงทราบเป้าหมายที่พระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้คืออะไรอย่างชัดเจนนะครับนั่นคืออะไรนะครับพระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่อถูกประหารชีวิตสำหรับมนุษย์ทั้งหลายตามที่คำพยานของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา พระเยซูทรงเป็นพระเมสสโปโตของพระเจ้าที่แบกความผิดบาปของมนุษย์ทั้งหลายก็เลยต้องถูกประหารชีวิตในมาระโกบทที่10ข้อที่45พระเยซูตรัสดังนี้นะครับเพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อ รับการปรนนิบัติแต่มาเพื่อจะปรนนิบัติคนอื่นและให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก ซึ่งถึงเวลาที่พระเยซู ถูกตรึงไม้กางเขน แต่พระเยซูไม่อยากถูกฆ่าตายนะครับในเวลาที่รู้สึกเป็นทุกข์มาก พระเยซู ทรงทำอะไรบ้างนะครับไม่ได้นอนหลับ ก็พระเยซูอธิษฐานด้วยหัวข้ออธิษฐานนั้นคืออะไรนะครับอย่าให้เป็นไปตามปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ซึ่งทั้งที่ลำบากมาก แต่พระเยซูก็ติดตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเยซูตั้งใจ โดยปฏิเสธตัวเอง เพื่อดำเนินทางนี้นะครับ ในที่สุดพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนและไถ่บาปของเราในการดำรงชีวิตในยุคนี้มีสำนึกประวัติศาสตร์นั่นคือเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวนะคือประวัติศาสตร์มนุษย์ไหลลงไปไหน และเป้าหมายชีวิตของเรานั้นคืออะไร ท่านทั้งหลายรู้เรื่องนี้ไหมครับ สำหรับผมนั้นเมื่อเรียนพระคัมภีร์ก็พอทราบได้ว่า ประวัติศาสตร์มนุษย์นั้นคือเป็นประวัติศาสตร์ ของการไถ่บาปโดย พระเจ้า Redemptive History นะครับ God's Redemptive History นี่เป็น Human History นะครับผมก็เชื่อมั่นอย่างนั้นซึ่งตั้งแต่อาดัมทำบาปทำให้ก็มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ก็อยู่ภายใต้ ความบาป และ เนื่องจากค่าจ้างของความบาปเป็นความตายก็เลยอยู่ภายใต้อำนาจของความตายด้วย เพื่อที่จะแก้ปัญหาคือไถ่บาปของมนุษย์ ทำให้มนุษย์พ้นจากอำนาจของความบาปและความตาย พระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้เพราะฉะนั้น การเสด็จมา ของพระเยซูคริสต์และถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรานั้นเป็น historical event ที่สำคัญมากที่สุดก็ว่าได้นะครับอาเมน พระเยซูในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าทั้งที่ไม่มีความบาป ใดๆทั้งสิ้นก็ตามแต่พระเยซูแบกความผิดบาปของเราและ ก็ละทิ้งพระสิริของพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์และเสด็จลงมาสู่โลกนี้ เพื่อที่จะไถ่บาปของเราพระเยซูยอมถูกตรึงไม้กางเขน และก็ในที่สุดก็สิ้นพระชนม์นะครับซึ่งพระวจนะของวันนี้นั้นคือเพื่อตั้งใจที่จะแบกไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราพระเยซูปฏิเสธตัวเองและตั้งใจเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งก็ผมเห็นภาพที่ พระเยซูอธิษฐานที่สวนเกเสมานี ก็เมื่อไรก็เห็นภาพนี้ ผมก็รู้สึกมันประทับใจไม่น้อยทีเดียวนะท่านทั้งในเป็นยังไงบ้างนะครับถึงเวลาแล้วขอเปิดใจและเชื่อพระเยซูหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ